คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก muaythai ความมันระดับโลก8 Max Muay Thai
เข้าสู่คู่ที่ 2 ของเรานะครับในค่ำคืนนี้เมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นออเดิร์ฟนะ warm up กันก่อน ตอนนี้บรรยากาศบนเวทีนี้ก็เริ่มที่จะเร่าร้อนขึ้นแล้วนะครับ สังเกตจากสีหน้าพิธีกรคู่หูผมนะครับ ออกมาตอนแรกหล่อๆตอนนี้ หน้ามันจักแร้แฉะแล้ว
หน้าละลายหมดแล้วครับ
ครับผม
เอาละครับในคู่ที่ 2 ของค่ำคืนนี้ครับ ไทยปะทะสหรัฐอเมริกาครับ
ต้องบอกว่าจากทางสหรัฐนี่ก็ถือว่าได้ค่ายดีนะครับ น้องใหม่มาแรงอย่าง MTM Academy นี้ช่วยดูแลปั้นเพราะฉะนั้นไม่น่าเป็นห่วงนะครับในค่ำคืนนี้ Ladies and gentlemen, moving on to our second fight tonight, Thailand versus the US of A. Introducing first our American fighter, 29 years of age, training at MTM Academy, a very well-established young academy, very professional. So he is in very good hands, holding a professional record of 37 professional fights, 23 professional victories.
นักชกในมุมน้ำเงินครับ จากประเทศอเมริกาครับ สังกัดค่าย MTM Academy ครับ ในวัย 29 ปี คนนี้นี่เป็นสายโหดนะครับ แลกอาวุธกันอย่างบ้าระห่ำครับ ใน fight ล่าสุดนี้ก็ซัดกันกับบุรุษเหล็กเพชรยินดี Academy กันมาแล้วครับ สถิติการชกชกมาแล้ว 37 fight ชนะ 23 fight แพ้ 13 fight ครับ เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงิน จากประเทศสหรัฐอเมริกา สังกัดค่าย MTM Academy Warren Star Wong
มามามาขอเสียงดังๆหน่อยหนุ่มมาดกวนคนนี้นะครับ เต็มไปด้วยรอยยิ้มแต่โอ้โห อย่าให้ออกอาวุธนะครับ ดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอน Ladies and gentlemen, your American warrior tonight representing America, training at MTM Academy, Warren Star War.
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดง เป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการสังกัดค่ายศักดิ์หอมศิลป์อายุ 23 ปีครับ
His opponent tonight, ladies and gentlemen, a young Thai fighter representing Samut Prakan, training at Sit Hom Sin Gym. He is trained hard and is ready for war tonight, having already notched up 51 professional fights in his career with 36 professional victories.
นักชกในมุมแดงครับชกมาแล้ว 51 fight ครับ ชนะ 36 fight แพ้ 13 fight ครับ เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดง จากจังหวัดสมุทรปราการ กล้ารบศักดิ์หอมศิลป์
ดังๆหน่อยพ่อแม่พี่น้องดังๆหน่อย Ladies and gentlemen, your Thai representative tonight, coming out guns blazing, full of confidence, fighting out of Samut Prakan at 23 years of age, กล้ารบศักดิ์หอมศิลป์
เดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการนะครับ กล้ารบศักดิ์หอมสินครับจากไทย 69 กิโลกรัมครับเจอกับวาเรนสตาโวนครับจากอเมริกา
คู่นี้ไปทราบถึงประวัติกันก่อนครับมุมแดงครับ เจ้าตีครับหรือว่ากล้ารบศักดิ์ของหอมสินครับชื่อจริงชื่อนายอดิเชษฐ์แซ่เตียวครับอายุ 23 ปีเป็นชาวอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ สถิติการชก 51 ครั้งชนะ 36 เสมอ 2 ครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศักดิ์หอมศิลป์ของคุณพรชัยคุรุเมธากรครับ
คุณพรชัยนี่ก็คือครูตุ้มศักดิ์หอมสินนะครับ
ส่วน เป็นค่ายมวยมาตรฐานครับแล้วก็ค่ายมวยเก่าแก่ด้วย
เดี๋ยวนี้เป็นผู้อำนวยการแล้วนะครับ
จากครูธรรมดาเป็นผู้อำนวยการแล้วนะครับส่วนมุมน้ำเงินครับวาเลนสตาโวนครับจากสหรัฐอเมริกาครับอายุ
ใช่ครับ
29 ปีครับสถิติการชก 37 ครั้งชนะ 23 เสมอ 1 ครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย MTM Academy ครับ ของคุณฟิลแล้วก็คุณหมู
วันนี้ทั้งคุณฟิลแล้วก็คุณหมูนั้นเดินทางมาดูการชกด้วยตัวเองครับ
แล้วก็2 fight ล่าสุดของวาเลนครับเอาชนะมารวดเลยนะครับสำหรับที่เวที Max Muay Thai pattaya ครับ
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับคนนี้ ดูอาวุธ muaythai แล้วแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็เป็นนักมวยที่กล้าออกอาวุธครับ สำหรับ วอร์เรนครับ
ดูรูปร่างครับ69 กิโลกรัมครับโอ้โห
กรรมการผู้ว่าบนเวทีครับเป็นการธันวุฒิรังรองอนุสรณ์นะครับกรรมการยอดเยี่ยมของชมรมผู้สื่อข่าวกีฬามวย2สมัยซ้อนนะครับแล้วปัจจุบันนั้นทำงานอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยส่วนให้คะแนน3ท่านนั้นมีกรรมการธนวัฒน์เสือแก้วอัศราวุฒิพิลาวันแล้วก็พงศักดิ์แป้นละม่อมครับ
เชื่อใจและไว้ใจได้เลยครับกับการตัดสินของคณะกรรมการ
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลนั้นก็คือ คุณหมู MTM Academy นะครับ
ส่วนคุณฟิลอยู่ด้านล่างนะครับเป็นค่ายมวยดาวรุ่งมาแรงเลยนะครับ ก็ ทีมงานหัวหน้าคณะนี่ต้องบอกว่ายังเป็นวัยรุ่นเช่นกันด้วย
ส่วนทางฝั่งของ กล้ารบนั้นก็มีทีมงานของครูตุ้มนะครับวันนี้นู่นกับคนที่อยู่ข้างล่าง พี่เลี้ยง
เด่นเชียงขวัญหรือเปล่าครับ
ทาง เชิงลบ พุ่มพันม่วงนะครับ ยกแรกเริ่มขึ้นแล้วครับ
โอ้ยแม่ทักทายหนักๆแรงๆเลยครับสำหรับวอร์เรน
ย้ำกันอีกครั้งนะครับปุ๋ยไอโอนิกผลผลิตเกินคาดด้วยปุ๋ยฉลาดไอโอนิกครับปุ๋ยของคนไทยส่งออกกว่า 20 ประเทศทั่วโลกนะครับแผลแตกปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มครับแต่ตอนนี้ยังไม่แตก
ไม่ต้อง แต่ไม่ต้องห่วงเลยครับใครแตกมีแจกแน่นอนส่วนคู่บนเวทีครับซ้ายกับขวาครับอเมริกามีซ้าย
ต่อยสนุกต่อยดูเดือดโบนัสกับซุปเปอร์โบนัสนั้นรอแจกอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวดูครับพยายามถีบเข้าหาครับก้าวรบ โอ้ยถีบดักเอาไว้
มีจังหวะหลอกจังหวะจริงครับดูครับ
ไม่กลัวด้วยครับ เดี๋ยวดู
จ้องเขม็งทีเดียวครับวาเรน
โอ้โหเลดล็อกนี่ครับหลอกจะหัวซ้ายแต่เตะขวาครับ ดึงหลบทันครับโอ้ย
ถ้าเป็นหลอกล่อครับซ้ายหน้าของกล้ารบนั้นเต็มๆเลยครับ
ดู สีหน้าแววตายียวนไม่แพ้คนอื่นเลยครับสำหรับวาเรน ดูครับแบบนี้เดี๋ยวมีเดือดแน่นอน
ลบเปลี่ยนพยายามจะใช้ฮุกซ้ายเป็นประโยชน์ครับกล้ารบ
ต้องบอกว่าสายตาดีมากครับสำหรับวาเรนนี่ครับวางแข้งซ้าย โอ้ยหลอก
โอ้ย
จังหวะหลอกจะหวดซ้ายครับแต่เป็นการต่อยหมัด
เอา โดนโอ้ยกล้ารบพยายามจะ ม้วนตัว โอ้
โอ้โหทั้งคู่
พยายามจะหิรัญม้วนแผ่นดินครับ
บอกว่าแค่ยกแรกก็ เดือดแล้วครับ พยายามจะหัวสูง สายตาดีครับวาเลนนี่ดึงหลบเก็บได้หมดเลยครับอาวุธนี่ครับที่ลำตัวโอ้ยโยนเข่าขวามาเลยครับ
ครับแข้งกับหมัดแลกกันแล้วครับ ลบขยับโอ้เจอแข้งซ้ายของวาเรน
โอ้โห
มาแล้วครับ
แม่ช็อตครับ
โอ้ยโดนเข้าไป3แข้งเลยครับ
โอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องกันแบบนี้ก้าวรบ โอ้โหโดนแข้งของวาเลนเข้าไปครับมีศอกด้วยพยายามจับใน
โอ้
ไหมโอ้โห
ครบเครื่องจริงๆครับนักชกจากอเมริกาคนนี้ ทั้งหมัดเท้าเข่าศอก
ยืนห่างไม่ได้แล้วก้าวรบ
กล้ารบต้องลุยแล้วครับโอ้ตัดล่าง
โอ้โห
เอา
มีศอกอาวุธของวาเลนแกไว้ใจได้นี่ครับดูแข้งซ้าย อยากจะให้แฟนมวยจับตาดูดีๆเลยครับสำหรับวาเรนสตาร์โวน
โอ้โห แล้ววงใน นี่ครับพยายามจะใช้เหลี่ยมนะครับแล้วโอ้ย
โอ้ หมดยกซะก่อนครับแม่
ยกแรกผ่านไปนั้นต้องยอมรับเลยนะครับว่าสนุกครับ นี่ครับไม่ธรรมดาเลยครับ วาเรนสตาร์โวหรือว่าวาเรน MTM Academy ครับ
โอ้โหยกแรกกล้ารบโดนแข้งซ้ายเขาซัดเข้าเต็มๆครับ ถึงกับชะงักเลยครับเดี๋ยวดูครับ นี่ครับจังหวะวางแข้งซ้ายโอ้ย
โอ้ย แกเตะนี่แกเตะทั้งแข้งนะครับไม่ใช่เตะปลายเท้านะครับดูครับ
อ้าวมีแผลแตกด้วยครับ จังหวะแม่จะบวกศอกคืนครับดูครับนี่ครับเบิ้ลเหมือนเบิ้ลกระสอบครับโอ้โห
โอ้
แต่ยังเหวี่ยงหมัดสาวหมัดเอาคืนได้ครับกล้ารบ นี่แหละความมันความสนุกและความเป็นที่สุดของ8 max muaythai ครับ
บริเวณโหนกแก้มนั้นปลีแล้วครับ หางตาทางด้าน ขวาของกล้ารบนั้นปลีครับว่ากันต่อยกที่2ครับ
อย่างที่คุณนวัดบอกครับว่าไม่มีการเอาคนไทยมากินฝรั่งครับนี่ครับ ดูเหลี่ยมตัวครับ โอ้จัดจ้านเหลือเกินครับวาเลน
โอ้ย วางซ้ายสวย เจอขวาคืน
โอ้ยพยายามจะเสียบเข่า เล่นวงในแล้ว
กล้ารบนั้นบอกว่าอยู่นอกนั้นไม่เป็นผลดีอยู่วงในดีกว่า
แต่วาเลนก็เอาตัวรอดได้ครับดูครับ เข่าเจอเข่าเข่าชนเข่า ไม่กลัวครับเข่าก็ไม่กลัวครับวาเลนโอ้ยแม่เดินมาผีผามโดนหมัดครับ
อ้าว ปักศอกสวย นี่ครับจังหวะโยนนี่กันสวนด้วยหมัดสวนด้วยศอกเลยครับวาเลน
นี่ครับดูครับ พยายามไม่ปะทะในอุ้ยหัวด้วยแข้งซ้าย เดี๋ยวดูครับทนได้ไหมครับ พยายามจับในแล้วกาลบตี โอ้โห วงในเริ่มได้ใจครับกล้ารบ
เราพยายามจะเดินบวกเลยครับ แต่เจอหมัดของวาเลนวาเลนมีศอกซ้าย เกี่ยวแล้วพยายามจะคืน
โอ้ยแม่ไล่แขนเป็นครับวาเลนดู ต่อยหมัด 1-2 คืนเลยครับกล้ารบจับใน ตี อย่าผ่อนอย่ายุบนะครับ
โอ้ยเดินเดิน
นี่ครับกล้ารบพอเริ่มทำจับในได้เริ่มได้ใจครับ
เหมือนรู้นะครับว่าวงนอกนั้นอันตรายต้องเบียดในครับกล้ารบเบียดใน ตี
ดูว่าไล่แขนแม่เสียบยัดคืนเลยครับ โอ้ย เข่าแลกหมัดแม่คืนด้วยซ้าย
ล็อกในตี
ใน
โอ้หลวมเข้าไปนี่วาเรนแกมี เข่ามีหมัดมีศอกรอตั้งรอไว้นี่ครับนี่ครับต่อยแล้ววางแข้ง
โอ้ยภาษามวยเรียกว่าเจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่ครับนี่ครับวางแข้งซ้ายอีกแล้วต่อยลำตัวพยายามล้วงลำตัวจับใน โอ้เอาคืนครับวาเลน วินาทีสำคัญครับวางแข้งซ้ายเบิร์นไปเอ้า
อ้าว
ไปเหยียบสายไฟหรือเปล่าครับ ช็อตไปดื้อๆเลยครับกาลบ
แข้งซ้ายของวาเรนนั้นไม่ธรรมดาเตะแล้วแกมีหมัดเสริมนะครับนี่ครับมีศอกซ้ายด้วย
โอ้โหหลายๆคนบอกว่าเหมือนเอาหมัดซ้ายมาฟาดเลยครับแข้งซ้ายของวาเรน
โอ้
วงใน
ซ้อมมาดีๆเจอหนักๆอย่างนี้นี่ออกอาการหมดให้เห็นเหมือนกันครับโอ้ใครไม่โดนนี่ไม่รู้นะครับ
หาเรื่องอ่อนแรงไปเองครับกล้ารบ
ลุกขึ้นมาว่ากันใหม่วาเรนเบียดเข้าไปโอ
โอ้้ย
ย
แม่โดนครับ
แต กเลยครับศอกซ้ายของวาเรน
มาแบบนี้ปุ๋ยเอลนิกแจกแน่นอนครับโอ้โห
โอ้ ย
เลือดครับเลือด สับดื้อๆเลยครับ
โอ้ยบริเวณเหนือคิ้วด้วยเลยครับ เอาแล้วครับโอ้ นายแพทย์ ต้องขึ้นมาเช็คแล้วครับ เคาะเดียวนี่ได้เลือดเลยครับ
โอ้เดี๋ยวได้ดูจากภาพช้าครับว่าโอ้โห
โอ้ย โอ้
อนุญาตให้
ดูเหมื อนไม่อันตรายแต่ดูแล้วลึกครับ
โอ้ระฆังช่วยชีวิตเอาไว้ครับ
โอ้
กลับมาตามกันต่อครับกับ8 Max Muay Thai ครับโอ้โหดูสีหน้าแววตาของวาเรนสตาร์โวนครับ เข้มขึงขังเหลือเกินครับแต่นี่ครับ
โอ้นี่ครับแผลบริเวณเหนือคิ้วทางด้านขวาของกล้ารบนะครับปุ๋ยไอโอนิกผลผลิตเกินคาดด้วยปุ๋ยฉลาดไอโอนิกปุ๋ยของคนไทยส่งออกกว่า 20 ประเทศทั่วโลกนะครับ แผลแตกปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มได้แจกแล้วครับ
นี่ครับโอ้โหฮุกขวาครับ เดี๋ยวดูครับแตกยังไงพยายามจะตีครับด้วยวงในนี่ครับ เข่าในของ กล้ารบโอ้โห
แล้วนี่ครับ
นี่ครับ
ดูช้าๆนะครับตบหมัดแล้วก็ฟันเลยครับ
โอ้ชาวต่างชาติที่ได้ดูภาพช้าไปพร้อมๆกับพวกเราเนี่ยต้องบอกว่าร้องฮือเลยครับ
ศอกซ้ายครับ เหตุเกิดที่ศอกซ้าย อยู่บนคิ้วทางด้านขวาของกล้ารบเลยครับลึกเหลือเกินครับ
โอ้โหครับนี่คือ8 Max Muay Thai ครับ
ว่ากันต่อครับยกที่3วาเลนยังคงเปียกเข้าไป
โอ้ย โอ้โดนแข้งซ้ายแล้วครับซ้ายผ่านตลอดนะครับวาเลน
ต่อยตามสูตรเลยครับหมัด 1-2 แล้วก็แข้งซ้ายขึ้นครับ
ไปถอยตั้งรับไม่ได้นะครับโอ้ยโดนหมัดอีกแล้วครับ อ้าวพยายามจะเกี่ยว อะไรไม่ได้ครับวาเลนดู โอ้โหกาดมวยสวยครับแย็บหมัดขวา
หมัดยับอย่างเดียวก็สร้างปัญหาให้กับกล้ารบแล้วครับดูครับแล้วมีแข้งซ้ายอีกครับ แต่ละดอกแต่ละทีซ้ายนี่โอ้โหหนักเหลือเกินครับ
มาเต็มจะโอ้ยอ้าว ตาลอยครับโดนหมัด ไปปล่อยกาดทิ้งโอ้พยายามจะฮิรันม้วนแผ่นดินครับโอ้แม่สายหัว ดูครับ
วาเลนถึงกับยิ้มเลยครับโอ้
เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาไทยเรียกว่าโชว์เหนือครับ โอ้โหหมัดแกทิ่มออกหวังผลตลอดโอ้ย ร้องยีนะครับทางด้านก้าวรบ โอ้ยเลือดเข้าตาครับตอนนี้ ดูวาเลนครับแม่ลีลายีโวย โอ้โหแกหลอกเตะครับดู นี่ครับ
อ้าว
โอ้โหครับ แข้งซ้าย กล้ารบโมโหครับตอนนี้โอ้ยโมโหอย่างเดียวไม่ได้ครับ
พยายามจะสอกกลับ แล้วดูครับเสียหลักครับ
ดูครับมากลายเป็นวาเรนครับที่ ทำได้ดีครับแล้วก็ดูแม่ยียวนเหลือเกินครับอุ้ย
ดูครับ
ต่าง
ซ้ายตรงแล้วก็ฮุกขวาของวาเลนนั้นโดนแต่ละดอกแต่ละทีนี่กล้ารบนั้นถึงกับเอียงครับโอ้แล้วแข้งซ้ายอีกแล้ว
ไม่บังเลยครับกล้ารบ ดูเขี่ยอ้อยพยายามจะตวัดก้านคอ โอ้ขาอ่อนไปแล้วครับกล้ารบ ต้นหมัดครับทางด้านกล้ารบ ยังเหลือวินาทีอีกหลายวินาทีครับสามารถพลิกแกโอ้ยแต่ดูแล้ว
โอ้ย
น่าจะอิ่มแข้งซ้ายครับ
นี่คือวาเลนนั้นเตะซ้ายก็เตะทั้งแข้งครับ ขยับหลอกเลยครับโอ้ยกล้ารบ
โอ้โหโดนไปหลายขนาดครับแข้งซ้ายของวาเรนตาวอน โอ้โห ยุบไปดื้อๆเลยครับ โดนทั้งแข้งโดนทั้งศอกครับต้องชื่นชมทางด้านก้าวลบด้วยครับว่ายืนอยู่ได้ก็ด้วยหัวใจล้วนๆครับนี่ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ
กับปั้นซ้ายยัดเข้าไปเต็มๆครับ
แรงหมดแล้วตอนจบนะครับผม
ดูครับภาพช้า
Ladies and gentlemen, check out the replay of this
ฮุกขวาแล้วก็ ต่อยด้วยซ้าย
behind.
วางขวาคือมาเป็นชุดครับ
ลุ้นกันด้วยนะครับว่าโบนัสและก็ซุปเปอร์โบนัสจะแตกหรือเปล่ากติกาของเราง่ายๆพกมันสะใจคณะกรรมการรับไปครับโบนัส 5,000 บาท
แล้วนี่ครับโอ้โหโอ้ย เวลาแกมานี่แกมาเป็นชุดเลยครับวาเลน ดูครับโอ้ยซ้าย
พกโคตรมันเอาไป 10,000 บาทนะครับกับซุปเปอร์โบนัส
ขยับมาเจอหมัดซ้ายทิ่มดึงแล้ว
เป็น
Ladies and gentlemen, we have what we call a bonus and a super bonus round.
มวยที่ สายตาดีครับดูครับวาเลน โอ้โหทิมแล้วก็หลบเลยครับ
It has nothing to do with the result.
ตามสูตรครับ
As long as the fight is aggressive and entertaining, you can walk away with extra pocket money. สำหรับตอนนี้ครับ เรามาลองลุ้นกันว่าโบนัสหรือซุปเปอร์โบนัสจะแตกหรือเปล่า ยังไม่ถึงยังไม่โดนนะครับมาเล่นกันขนาดนี้ Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard. คณะกรรมการนะครับตอนนี้ส่งผลมาอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้ว For the winner, Blue corner, Warren Star One จากค่าย MTM Academy นั่นเองนะครับ ห้ามเปลี่ยนช่องในไปผู้ชมครับ ช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อความมันระดับโลกนี่คือ 8 Max Muay Thai